นี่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 ใครจะเอารีบเอานะคันนี้ 519,000 บาท คันนี้เป็น 4 ประตูปี 2015ส่วน16 นะครับ ผมขาย เอางี้นะคันนี้เดี๋ยวผมให้อย่างนี้เลย คันนี้ผมเดี๋ยวผมลดราคาให้เหลือ 399 เอาไหม XLT 399 เดี๋ยวผมใส่จมูก ใส่ไฟ ใส่กระจังหน้า ใส่กระจังหน้า ใส่จมูก ใส่ไฟฝาครอบไฟเลี้ยว ใส่แม็ก ใส่ซุ้มล้อ แต่งเป็นสีแดงเลย ผมขาย 399 เอาไหม เอาไหม เดี๋ยวผมจัดการแต่งให้เลย แต่งให้เลยสะใจหรือเปล่าสะใจหรือเปล่า อีซูซุดีแม็ก 1.9 ตัวนี้เป็นหัวเดี่ยวปี2020โฉมปัจจุบันราคา 549,000 บาท เอาไป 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 420,000ลูกค้าไปทำมาหากินนี่ครับ ขาย 420,000
ใช่หลุดไปแล้วครับทิ้งไปแล้วครับ
ไม่ มันเกินไป มันจัด มันสนุกเกินไปแล้ว ลูกค้าครับ ต่อฮะโตโยต้า